อ่าจากปากเซนะครับผมนั่งรถนะครับ อันนี้หมายถึงเป็นรถเหมานะฮะประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็จะมาถึงท่าเรือนากระสังนะที่จะไป ดอนเดชดอนคอนดอนต่างๆนะฮะซึ่งจะไปเที่ยวหลี่ผีนะครับต้องต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ เรือก็จะเรือประมาณนี้นะครับ จากตรงท่านะครับเดินมาทางขวามือนะครับ ก็จะมีเรือนแพเล็กๆนะครับเอาไว้ขายตั๋วเรือที่จะข้ามไป ดอนต่างๆ ตอนนี้ผมก็ซื้อตั๋วแล้วนะครับตั๋วนี่เที่ยวละสี่หมื่นกีบ ไปกลับก็แปดหมื่นสมมติถ้ามาน้อยคงต้องเหมานะเรือลำนึงครับได้กี่คนนะพี่เรือ อ๋อเรือเล็กมีเรือเล็กเรือใหญ่นะครับแล้วแต่นะครับ ถ้าเรามาน้อยแล้วก็เรือเล็กเรือเล็กนี่ไปกลับก็แปดหมื่นนะครับ นี่น่าจะเป็นเรือใหญ่น่าจะสิบกว่าคนนะครับ เราก็จะข้ามแม่น้ำโขงนะไปที่ ดอนเดชนะครับแล้วก็ต่อรถสองแถวไปเที่ยวหลี่ผีต่อ นะครับ อันนี้ นี่ก็จะเป็นอีกลำนะก็จะเป็นลำเล็ก น่าจะได้สักสามคน อ่าตอนนี้เราก็กำลังล่องเรือนะครับจะไป ดอนเดชนะครับ อ่าพี่ก็บอกว่าตรงนี้เป็นส่วนที่กว้างที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับ อ่าฝั่งนู้นนะครับที่เราจะไป อ่าจากท่าเรือนากระสังนะครับ เราก็นั่งเรือมานะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ ข้ามโขงมาที่ดอนเดชนะครับสิบนาที ก็บริเวณแถวนี้ก็จะเป็น บ้านพัก นะครับเยอะเลยนะครับระหว่างทาง บ้านพักร้านอาหาร อ่าแต่ฝั่งนู้นคือดอนเดชนะครับที่ผมนั่งเรือมานี่ก็ข้ามสะพานนะครับ มาที่ดอนคอนนะครับดอนคอนดอนคอนนี่จะเป็นเอ่อ ที่ที่จะเที่ยวหลี่ผีนะครับอ่าจะมีพวกรีสอร์ทอะไรสวยๆเยอะแยะเลย อ่านี่ก็ฝั่งรีสอร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้เพราะว่ามีคอมมิวนิสต์เยอะ
ผมนั่งรถนะครับอันนี้นะครับจาก ดอนเดชนะครับที่จอดเรือนะครับมาประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนาทีนะประมาณสิบแปดนาทีนะครับ ก็จะมาถึงจุด ที่ จะเริ่มเดินไปหลี่ผีนะครับตรงนี้ก็จะต้องถือตั๋วที่ซื้อจากตรงสะพานนะครับ มาให้เขาดูก่อนที่จะข้ามได้ นี่ก็จะป้ายเป็นป้ายแหล่งท่องเที่ยวนะครับป้ายแหล่งท่องเที่ยว ทางเดินที่จะไปหลี่ผีนะครับ ก็ข้ามสะพานไม้นะครับ เป็นช่วงนะ แล้วก็ทางเดินก็จะเป็นทางเดินดินนะครับ อาจจะลื่นบ้างในช่วงหน้าฝน อ่าเดินมาประมาณห้านาทีนะครับ จากด่านเก็บตั๋วนะครับ ก็จะมาถึงความ อลังการของน้ำตกหลี่ผีนะครับ น้ำตกนี้ก็คือสายน้ำโขงนะครับ ที่ไหล ไหลผ่านแก่งนะครับ มันจะใหญ่มากครับ เสียงก็หึ่มเลย ยังไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ มันมีหย่อไปเรื่อยๆฮะยาวเลย ครับต่อไปตลอดแนวเลยครับ แก่งเยอะ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของหลี่ผีนะครับ อันนี้ผมก็อยู่บริเวณร้านอาหารแสงอรุณนะครับ อยู่บริเวณดอนคอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพานทางรถไฟข้ามเกาะระหว่าง ฝั่งขวามือนี่คือดอนคอนนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นก็คือดอนเดชนะครับตะกี้ผมนั่งเรือจากเอ้ยนั่งรถจากดอนเดชนะข้ามมาเพื่อจะเที่ยวหลี่ผีนะครับ